นี่ท่านกำลังขู่ผม
เปล่า ผมแค่อยากจะบอกหมอถึงเกมที่หมอกำลังจะเข้ามา ว่าเกมนี้เขาเล่นกันยังไงต่างหากล่ะหมอคิดว่าการเมืองตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ผมว่าต้องปฏิรูป
แล้วนักการเมืองล่ะหมอ แบบที่นั่งอยู่ตรงข้ามหมอเนี่ย
ก็ อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัย
<laughs> ทำไมผมต้องเปลี่ยนนะ ในเมื่อพวกเราเป็นคนกำหนดยุคสมัย
แต่บางทีท่านก็กำหนดทุกอย่างไม่ได้นะครับ
<laughs> ผมกำหนดอนาคตของหมอได้ หมอต่างหากล่ะที่ต้องปรับเปลี่ยนให้เข้ากับผม
ผมเข้าใจท่านนะครับ แต่ตัวผมเองก็มีอุดมการณ์ของผม ถ้าหากว่าท่านไม่ชอบ ผมก็แค่ต้องไป
คุณยังไม่เข้าใจนะหมอ ไม่ว่าคุณจะอยู่หรือไม่อยู่ ผมกำหนดชีวิตของหมอได้ รวมไปถึงครอบครัวของหมอด้วย
นี่ท่านกำลังขู่ผม
เปล่า ผมแค่อยากจะบอกหมอถึงเกมที่หมอกำลังจะเข้ามา ว่าเกมนี้เขาเล่นกันยังไงต่างหากล่ะ
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น